วันนี้มาหนักกว่านั้น โทรมาเมื่อตอนบ่าย ฮัลโหล เราก็ เราก็เออมันพูดมันพูดกับเราฮะถ้าไม่มีเสียงเงียบผมจะฮัลโหลแต่ถ้ามีเสียงผมจะพูดอีกอย่างหนึ่ง
ฮัลโหล ตุลชัยครับ มีอะไรนะครับ
สมมติธนาคารหรืออะไรโทรมาทวงหนี้ผมก็จะบอก
ตุลชัยครับ
อ่าแล้วพอเขาพูดมาปั๊บเออเราก็เปลี่ยนมาปกติอันนี้มันไม่งั้นมันบอกเราเราได้ส่งของเออมาให้คุณ แน่เราได้ส่งของที่คุณสั่งมาให้คุณแต่ไม่มีผู้รับเดี๋ยวเราจะส่งซ้ำนะ เราก็
อะไรนะครับของส่งซ้ำคืออะไรครับ
มันก็บอกเป็นไอ้นั่นค่ะเป็นเอ่อเดี๋ยวถ้าเราไม่รู้นะได้ได้ครับส่งมาเลยครับแต่นี่มันก็เอาเงินเราไปแล้วเราก็เปิดออกมาตายแล้วมันบอกว่าเป็นไอ้นั่นไอ้เอ่อยา ที่จะทำให้ใหญ่ยาวแล้วก็ทน เฮ้ยผมบอกผมไม่บ้านะ ฮะผมไม่ได้สั่ง อะไรใหญ่ยาวทนอะไรผมไม่เอาแล้วมันก็บอกยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อะไรมาไม่รู้ของคุณจะใหญ่ยาวแล้วคุณจะทนอึดอึด ผมก็เลย
เอ๊ะผมไม่ได้สั่งนะว่าใครสั่งอ่ะ
มันก็บอกคุณนั่นแหละสั่งเฮ้ยผมไม่ได้สั่งยาอะไรยาให้ใหญ่เฮ้ยผมไม่ใหญ่กลัวหรอกผมกินไอ้นี่เลือดจระเข้แคปซูลตราวินนะเลือดจระเข้แคปซูลตราวินเนี่ยนะครับเพราะว่าผมกินเข้าไปแล้วมันจะมีเลือดสูบฉีดท่านผู้ชมทำให้เลือดเดินสะดวกมีอารมณ์อารมณ์ตามธรรมชาตินะครับเอ่อเป็นธรรมดาเพราะว่าเลือดเดินดีอะไรก็ดีมันก็ทำให้เอ่อใหญ่ยาวนั่นแหละเพราะว่าเลือดมันเต็มมันไปมันไปรวมตัวกันได้เมื่อเกิดมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นี่ธรรมชาตินะครับกราบขออภัยนะฮะอันนี้เป็นความจริงผมทานวันละสองแคปซูลผมก็รู้สึกว่า ผมก็ตอบมันไปว่าผม ไม่ต้องการที่จะให้ใหญ่ยาวเพราะผม ปกติผมก็อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเออถ้าเป็นถามหรือเบาหวานผมก็จะบอกว่านี่ผมมีฮีโมไลเซตนะครับเป็นมีสาร จี ไอ G G จี ไอ เอฟ วัน นะครับที่จะที่จะช่วยให้ผมเนี่ยน้ำตาลลดลงนะไม่ต้องฉีดอินซูลินที่พุงเพราะฮีโมไลเซตมันแทนอินซูลินได้แล้วถ้าผมคุยกับสาวเหนือแน่ผมก็จะบอกว่าไปซื้อซะมันจะมีอ้ายเคนะครับเป็น อาจารย์วินเชยชมศรีกับอาจารย์อ้อยจินดาวันศรีนันทวิเนติเป็นผู้ที่ ทำอย่างนี้ให้กับคนเหนือ <laughs> มีพวกนี้แล้วเลือดเดินดีนะครับจะสับกระเฉงนะเดินไปทุกจุดของร่างกายตอนอายุสิบเจ็ดเลือดมันเดินยังไงเพราะอายุ เจ็ดสิบเลือดมันก็จะเดินอย่างนั้น ผมเจ็ดสิบสามไม่ต้องมาให้ผมซื้อใหญ่ยาว มันก็บอกงั้นก็ จะให้ทำให้อึดทนนานเพราะใหญ่ยาวที่ไม่อึดทนนะมี แต่นี่ของมันเนี่ยที่ผมสั่งมาแล้ว ผมมันเอามาให้เนี่ยจะทนนานผมว่าไม่ต้องไม่ต้อง ผมไม่ได้ต้องการเพราะว่าผมกินในนี่ ถั่งเช่าโกลเด้นพลัส ฮ่องเต้เหมือนกันในอดีตพันปี ถ้าไม่อึดไม่ทน จะไหวเหรอสนมตั้งเป็นโอ้โห เป็นสิบสิบคนนอนเรียงกันตามห้องมันก็ต้องอึดต้องทน ไม่ใช่ไอ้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 ปรากฏไปได้สองห้อง หมดแรงและคลาน ฮ่องเต้เขาไม่เป็นอย่างนั้นนี่มันช่วยในเรื่องของ กำลังนะครับช่วยป้องกันภูมิแพ้ป้องกันเบาหวานความดันนะครับแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดนะแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างพลังคนได้นอนหลับพักผ่อนฮ่องเต้พักผ่อนสบายพอตื่นเช้ามาก็ไปตะเวนเดินต้องต้องตามห้องต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เหมือนกันถ้าท่านรู้สึกว่าท่านอ่อนเพลียท่านไม่ไหวนะโอ้ยอะไรต่างๆมันมันไม่ดีอ่ะท่านกินอย่างนี้บำรุงร่างกายนะครับเป็น Global Plus ครับของประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญแห่งบริษัท New Success World ที่อยู่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้นสี่นะครับท่านผู้ชมไปเถอะนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะเออพรุ่งนี้สิคนไปเยอะมากแล้วก็บางทีประธานเอกสิทธิ์ก็จะไปอธิบายบรรยายถึงว่าประโยชน์ของมันเป็นยังไง ไปที่นั่นนะครับแล้วก็ท่านก็ซื้อกลับมาได้นะฮะหรือจะเอาชาก็ได้ผมไปทีไรเขาก็เลี้ยงชาชาเห็ดถั่งเช่าของบริษัท New Success World เช่นกัน นะครับแม่แล้วก็มีกาแฟมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะ นะฮะที่เซรั่มทาหน้าให้หน้าตึงเป็นที่รักของทุกคนก็ได้ผมไม่ต้องการง้อให้พวก มาไอ้พวกมาหลอกขายผมเอาใหญ่ยาวอึดอัดอะไรหรอกเพราะผมมีของดีของผมสองอย่างเนี่ยนะครับคือเลือดจระเข้แคปซูลตราวิน แล้วก็ถั่งเช่าโกลเด้นพลัสนะอันนี้อยู่คู่กับชีวิตผมมาตลอดผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นพอผมบอกไปมันด่าผมเลยผมผมพูดผมมันมันพูดอะไรมาผมก็
อ่าก็คือมีเลือดจระเข้ตราวินถั่งเช่าโกลเด้นพลัสอยู่แล้วนี่ครับ
มันด่าผมเลยไอ้บ้าแล้วมันก็วางหูไปเห็นไหมถ้ามันจริงใจมันจะมาด่าผมทำไม ใช่ไหมครับนี่แหละครับท่านผู้ชมต้องระวังนะถ้ามันมันจะมีมุกใหม่มาอ้างครับท่านผู้ชม หนึ่งไม่พูดเอาเสียงเราไป เพราะเราต้องย้ำใช่ไหมใครๆเสียงเรามันเอาไปแล้วก็สองก็คือที่ผมเจอนะก็คือโทรมาว่าผมสั่งของแล้วนะเดี๋ยวกำลังจะเอามาให้พันกว่าบาทว่าอะไรไม่เคยสั่งก็คืออะไรคือใหญ่ยาวแล้วก็อึดทนอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องนี่อายุเจ็ดสิบสามแล้วผมทานเลือดจระเข้กับถั่งเช่านี่ต่อเนื่องกันมานานเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูผมดิ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมกล้าที่จะมาแนะนำท่านนะครับผมอยากให้ทุกท่านมีพลังแข็งแรงทุกด้านนะครับ